สวัสดีค่ะ ช่องเมนูอาหารบ้านมณีนะคะ วันนี้มีอาหารว่างค่ะ พักเบรกนะคะ เป็นมะม่วงแอปเปิลนะคะ ยังไม่เคยกินแบบสุกแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาลองชิมรสชาติดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง สีเหลืองสวยงามเลยนะคะ เรารับประทานแก้ท้องอืดขับพยาธิด้วยนะคะ ผลสดนี้ก็แก้คลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนและก็กระหายน้ำได้ด้วย ใบสดนะคะ ประมาณ 15-30 กรัมเนี่ย เอามาต้มดื่มนะคะ แก้ลำไส้อักเสบเรื้อรัง ท้องอืดแน่น เปลือกผลดิบนี้นะคะ คั่วรับประทานร่วมกับน้ำตาล แก้อาการปวดเมื่อย เมื่อมีประจำเดือนแล้วก็ปวดประจำเดือนด้วยนะคะ โอ้โห สีสันสวยแล้วก็มีประโยชน์มีคุณค่าทางสารอาหารนะคะ ลองชิมดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง สีสันนี่สวยงามเลยนะคะ สีเหลืองทองเลยค่ะ แต่ว่ารสชาตินี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ จะว่าเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวอมหวานนิดๆ คือก็แล้วแต่คนชอบ ลองชิมดูนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเมนูอาหารบ้านมณีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ